รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธัมมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะท่านผู้ชมคะการเดินทางไปตามวัดต่างๆของเรานอกเหนือจากเราจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมดีๆแล้วเรายังพาท่านผู้ชมนั้นมาชมสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่มีความสวยงามที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดสระแก้ว สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและยากจน ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง กราบนมัสการพระครูปลัดสุวัฒนบัณฑิตคุณ ดร.พระมหาไพเราะทิตสีโร เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว อดีตเจ้าคณะอำเภอป่าโมก และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เพื่อรับฟังธรรมะและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต ก่อนที่จะถึงวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธกันค่ะ
รายการส่องธรรมนำชีวิต พูดทำคิดมีสติดีเสมอ ขยัน สติมาปัญญามีดีเลิศเลอ พบพระเจอ พบพระธรรมล้ำเลิศจริง ขอความสุขความสวัสดีจงมีกับผู้รับชมรับฟังในรายการส่องธรรมทางช่อง 5 ทุกท่าน ใกล้จะถึงวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา วันพระใหญ่ วันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แสดงพระธรรมจักรและเสด็จดับขันธปรินิพพาน พอหมดวันพระใหญ่ก็วันแรม1ค่ำวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาก็คือวันที่พระเจ้ากำหนดให้พระสงฆ์อยู่จำพรรษา อธิษฐานอยู่จำพรรษาในอาวาสในวัดนั้น3 เดือน อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมสังวัสสังอุเปมิ ข้าพเจ้าขออยู่จำพรรษาในตลอด3 เดือนในอาวาสนี้ ไม่ไปค้างคืนค้างแรมที่ไหน ถ้าจะไปก็ต้องสัตหกรณียะเป็นรายๆไป อยู่3 เดือนนั้นก็ให้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ให้ปฏิบัติธรรม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตั้งใจปฏิบัติธรรม3 เดือน นี่การเข้าพรรษา แล้วเมื่อออกพรรษาแล้วก็ค่อยไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาใหม่ นี่คือวันเข้าพรรษา ทีนี้วันเข้าพรรษาบางทีโยมก็ มีเข้าพรรษาก่อนพรรษาหลังพรรษาก่อนก็คือเข้าตามกำหนดวันแรม1ค่ำส่วนเข้าพรรษาหลังนั้นแรม1ค่ำเดือน9ไม่ใช่แรม1ค่ำเดือน8ถัดต่อไปอีกเดือนหนึ่งคือ เมื่อพระสงฆ์มีกิจธุระไปเผยแผ่กลับมาไม่ทันก็อธิษฐานเข้าพรรษาหลังเขาเรียกว่าปัจฉิมพรรษา เข้าพรรษาหลัง ได้ แล้วก็มีเหตุจำเป็นในเข้าพรรษา ไปดูแลพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ป่วยที่บ้านนอกไปดูแลพ่อแม่ ไปได้โดยไปได้7 วัน 7 วันครบแล้วก็กลับมา วัดเดิมใหม่ แล้วก็ มาสัตหาต่อไปถ้ายังไม่หายก็ไปดูแลแม่ใหม่ เนี่ยก็มีอนุญาตไว้ฉะนั้นโยมเห็นพระเดินในเข้าพรรษาก็อย่าไปแปลกใจ ท่านคงสัตหาไปแล้วก็โดยเฉพาะที่วัดสระแก้ว สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้ายากจน โรงเรียนวัดสระแก้ว แพรวพราวเพลิดงามเลอเลิศทั้งระเบียบ งามเลอเลิศตั้งใจเรียนเพียรศึกษา ขยันประหยัดซื่อสัตย์กตัญญูตา เสริมคุณค่าสามัคคีมีวินัยปีนี้นักเรียนมีทั้งหมด 1,400 คน กินข้าวสารวันละ15 กระสอบกระสอบละ50 กิโล เดือนหนึ่งก็ใช้จ่าย ทั้งสิ้นก็ประมาณล้านต้นๆฉะนั้นญาติโยม วัดสระแก้วได้อาศัยใบบุญของญาติโยมทั่วทั้งประเทศ โดยเฉพาะในชาวกรุงเทพมหานคร นนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาคร ได้มาช่วยกันเยอะจังหวัดนนทบุรี ก็ต้องขออนุโมทนาโยมที่นำข้าวสารอาหารแห้ง มาม่าไวๆเสื้อผ้าผ่อนต้นตะไบหยูกยารักษาโรค เครื่องกีฬามามอบให้กับเด็กนักเรียน ที่เรียนอยู่วัดสระแก้ว เด็กนักเรียนเนี่ยบางคนกำพร้าพ่อบางคนกำพร้าแม่บางคนกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ บางคนไม่ได้กำพร้าแต่ยากจน เป็นเหมือนกับโรงเรียนกินนอนอยู่พัก ตลอดทั้งปี กิน3 เวลา ฉะนั้นก็ใช้จ่ายมากโยมที่นำอาหารหวานข้าวมาเลี้ยงเองก็ดีมาจองไว้เลี้ยง7 วันวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้เลย ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลช่วยกันดูแลเด็กกำพร้ายากจน ไม่ว่าท่านจะนำข้าวสารมาก็ดี มาม่าไวๆเสื้อผ้าผ่อนต้นสบายยุกยารักษาโรคเครื่องกีฬาเครื่องเขียนต่างๆ ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมบุญกุศลกับวัดสระแก้ว จงคลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัย ขอให้มีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติ ร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติ บุญกุศลที่ท่านมาแบ่งปันถวายทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม ขอให้ญาติโยมทุกท่านมีสติปัญญาเลิศล้ำรู้แจ้งเห็นจริงในพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จนถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันขอเจริญพ ร
ใช้วันหยุดยังมีคุณค่านะคะ และสำหรับพุทธมามกะหรือว่าพุทธศาสนิกชนที่ดี สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้ทำหน้าที่ของพวกเราอย่างสมบูรณ์ค่ะ วันนี้รายการส่องธรรมเวลาหมดลงแล้ว ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและการติดตามรับชมย้อนหลังด้วย รัตมณีกังวานไกลกับทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ